สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights 2 ทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วผม xILLUSIONx นะ พอดีว่าตอนนี้ผมได้ ของรักของอเดลมาแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะมา test ให้ดูว่า ใครยังลังเลอยู่ว่าจะทำดีไหมของรักของอเดลเนี่ย นี่เปิดก่อนนี่ ว่าควรทำไหม damage มันต่างกันเท่าไหร่วันนี้เลยจะ test ให้ดู ว่าโอเคใส่กับไม่ใส่ burn สูงสุดที่เราสามารถสังเกตเห็นได้เนี่ยมันจะ ประมาณเท่าไหร่เนาะ ซึ่งที่ผมคิดได้ test ให้เห็นชัดๆก็น่าจะเป็น อันนี้แหละ ลง field ไอเนี่ยเนาะ ฟาร์มแผนที่เขียวยากซึ่งผมใช้ทีมนี้ฟาร์มอยู่นะตอนนี้ เพราะว่าเก็บไอ เขาเรียกอะไรนะศักยภาพครับ อันนี้ผมก็ปรับเป็นให้มันเห็นแต่ อัศวินที่ควบคุมก็คือเห็นแต่อเดลเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดๆว่า เลข burn เนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่ทีนี้เดี๋ยวผมลองถอดนี้ก่อน แบบไม่มี กับมีเอาไม่ได้สิเราต้องถอดก่อนเข้าเนาะ แบบไม่มีของรักกับมีของรัก ซึ่งผม ลอง test มาแล้วรอบนึงแล้วแหละ
Who is that? The Liberation Army?
เพราะว่ามันค่อนข้างสังเกตเลข ยากมากเลย
Everyone be careful. They are the heretics who are after the Saintly Order.
เดี๋ยวจะมีรูปเปรียบ เทียบให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเรามาดูแบบ สดๆกันก่อนดีกว่า อันนี้ไม่มีของรักก่อนนะครับ ดูแค่อเดลคนเดียวปรับดูอเดล อันนี้ไหมเอฟเฟกต์ต่อสู้เฉพาะ อัศวินที่ควบคุมโอเค ทำไงเราจะเห็นชัดๆเดี๋ยวนะ ให้มันได้ burn สักแป๊บหนึ่งให้มัน stack หน่อยเมื่อกี้เท่าไหร่ครับเห็นไหม120,000ป่ะ อันนี้ burn 50,000เมื่อกี้ของไอ้นี่นะเรเชลมันจะมี2อัน อันนี้90,000ทีนี้อเดลเนี่ยเวลา stack skill เขาครับนี่186,000เมื่อกี้ เห็นชัดๆแล้ว186,000ไม่รู้เพื่อนๆเห็นทันเหมือนผมไหม ลองใครมาดูในคลิปก็ลองกด pause ดูเอาเนาะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นอะ186,000หลังจากมันน่าจะเก็บ stack ได้เยอะแหละครับเพราะ3 skill ถ้าเก็บ แล้วติด burn เผาไหม้หมดมันแยกกันหมดเลยนะตัว burn อะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะแรงมาก เราตีว่าโอเคได้เนี่ยเมื่อกี้130,000เนาะ มันยิ่งตีนานมันจะยิ่งเห็นว่ามันแรงอะเนาะ มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราทำ stack ได้ด้วยเพราะนั้นความแรงอาจจะไม่แน่นอนเราก็ คร่าวๆเอาเนี่ยแบบประมาณ140,000 150,000ที่เห็นเมื่อกี้เยอะสุดก็ประมาณ180,000เนาะ โอเคประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราออก ตีเป็นว่าเราเอาตัวเลขเมื่อกี้แล้วกันคือ 186,000
Everyone be careful. They are the heretics who are after the Saintly Order.
ทีนี้ถ้าอเดลเนี่ยมีของรักล่ะ จะ burn เท่าไหร่ เพราะว่าเรามาดู ความสามารถของของรักเขาก่อนเนาะ ความสามารถของของรักคือ เนี่ยครับเพิ่มปริมาณความเสียหาย ของความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายที่ แก่เป้าหมายเผาไหม้ แปลไทยอ่านแล้วก็งงๆเนาะแต่ที่เข้าใจและก็ที่ตีความได้ที่สังเกตก็คือ burn แรงขึ้นนั่นแหละนะครับส่วน option ธรรมดาที่ใครใส่แล้วก็ได้ก็คืออัตราโจมตีต่อเนื่อง เนาะ ประมาณนี้ โอเคป่ะเราไปดู damage มันหน่อยนึง เมื่อกี้ที่186,000เนาะเราตีว่า186,000แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมลองใส่ เป็น text ไว้ ไม่มี ของรัก 186,000โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิมีของรักเนี่ยเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ มันเป็นคลิปนะครับเพราะฉะนั้นลองไปพอสดูเอาได้แบบเห็นจะๆเนาะอันนี้ผมก็พยายามสังเกตด้วยตาเปล่าเอา 220,000 เมื่อกี้เห็นไหมครับ 220,000 นะ แต่ยัง max สุดหรือยังไม่รู้ถือว่าเราเห็น max สุดประมาณ 222,000 เท่าไหร่เนี่ยแหละเมื่อกี้นะครับ burn แรกๆมันก็จะเบาหน่อยเนาะตาม stack ที่เพิ่งกำลังทำ เนี่ยเริ่มขึ้นหลักแสนละ ผมพยายามซูมให้เห็นชัดๆหน่อยจะได้แบบนี่140,000 150,000 stack กำลังเพิ่มผมว่า เดี๋ยว skill เพิ่มละ stack ต้องรอดูแบบ stack max max โอ้เมื่อกี้เห็นไหมครับ 301,000 301,000นะ ผม cap ไม่ได้ด้วยเพราะว่ากำลังทำคลิปถ่ายคลิปนะ เพื่อนๆน่าจะเห็นเหมือนกันผมว่าอันนั้นน่าจะ max สุดแล้วล่ะ 301,000เห็นความต่างไหมครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้เมื่อกี้ผมเห็นจะๆเลย 301,000 กว่า ทีนี้ความแรงก็อย่างที่ผมบอกอะว่ามันขึ้นกับ stack เพราะว่ามันมี skill หนึ่งเนี่ยที่ติด burn 100% แน่นอนแต่ว่าอีก2 skill มันติด burn โอกาสติดแค่40ไงฮะ ซึ่งถ้ามันติดหมดเนี่ยโอ้โห damage แบบ เบอร์เฮิมเลยนะกระจายมาก แต่ทีนี้ถ้ามันติดไม่หมดมันก็เนี่ยมันก็จะ burn ทีไม่แรงครับเนี่ยมันเด้งทีละแสนแสนเอง แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นน่ะเนี่ยเมื่อกี้210,000นะ เด้งไม่ทันมอนตายก่อน แต่ที่เห็นแน่ๆอ่ะ300,000เท่าไหร่นะครับ301,000เนาะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้อีกทีหนึ่ง คิดว่าน่าจะ301,000คือสูงสุดที่น่าจะทำได้นะตอนนี้ ที่อเดลผมเนี่ยเวล40นะครับ แล้วก็อัพศักยภาพโจมตีเต็มไปแล้ว skill up ครบไปแล้วครบของ40อะนะ แล้วก็มาใส่ของรัก ulti เขาก็แรงนะถ้ายิ่ง stack burn เยอะๆเนี่ย อันนี้น่าจะเห็นชัดนะ140,000 130,000รอดู2 skill นี้น่าจะ burn ติดน่าจะแรง มอนตายก่อนอีกแล้ว <laughs> ตีแรงไปใช่ไหมแต่ที่เห็นนะอะผมว่าผมตีว่าเอายึดอันนั้นแล้วกัน เพราะดูแล้วเราไม่น่าจะเห็นตัวเลขนั้นอีกแล้วมอนมันตายก่อนตลอดเลยอะ310,000กับอีก 2,000 ไหมไม่แน่ใจ ไปลองเพื่อนๆลองไปย้อนคลิปดูนะครับ แต่เห็นเลข3นำแน่นอน 301,000อะ ดูตัวนี้ก่อนนี่ขึ้นมา 180,000ละอันนี้น่าจะได้เห็นเลข3 200,000ละ เด้งไหม เด้งไม่เด้งโอเคเอาเราตีเป็นอันนั้นละกันครับ 300,000เนาะ เราใส่เพิ่มไปตรงนี้เลยได้ไหมโอเคมีของรัก ได้ประมาณ 310,000 เห็นความต่างไหมครับ เท่านี้นะ <laughs> ต่างกันผมเกือบ 50% เนาะประมาณ 40% ได้ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร ปั้นอเดลมาอยู่แล้วเอามาลง raid guild อยู่แล้ว ผมแนะนำว่า เลเวลเอาไว้ก่อนอย่างผมเนี่ยก็อาจจะทำแค่เวล40แล้วแหละ เนี่ยทำเวล40แล้วก็ทำของรักก่อนแล้วก็ค่อยมาทำเวลต่อ เนาะ เพราะว่าของรักเนี่ยแรงกว่าอัพเวลแน่นอนแล้วครับ 40% ไม่มีทางที่ อัพเลเวล1 skill 1เลเวลเนี่ยอัพ skill 1เลเวลเนี่ยมันจะแรงขึ้นขนาดนั้นได้ไม่มี เนี่ยมันได้แค่กี่เปอร์เซ็นต์นี่ 9% ประมาณ แต่ว่าของรักขึ้นมาประมาณ 40% นะครับ ถือว่าสูงมากๆ เพราะฉะนั้น สรุปเลยใครปั้นอเดลตั้งใจจะเอาอเดลมาใช้งาน ทำของรักมันด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำ อย่ายิ่งทำเร็วยิ่งดี เราจะยิ่งเห็นผลมัน ได้แบบ ชัดเจนอ่ะ ตัวนี้เราจะเห็นไหม แต่เมื่อกี้ผมเห็นจริงนะ 300,000 ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหม เดี๋ยวต้องไปลองกดย้อนดูที่อัดดู แต่มันน่าจะใช่แหละ ไม่ตาไม่ฝาด โอเค เดี๋ยวถ้า เพื่อนๆอยากสงสัยตรงไหนอยากให้ทำอะไรเพิ่ม บอกได้นะครับ ผมก็จะมาทำให้ดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สรุปได้เท่านี้นะครับ ผมก็ใส่ text ไว้ให้ดูแล้วเนาะ ว่ามันต่างกันเท่าไหร่ยังไง ไม่มีของรักไม่มีของรัก ที่ผมเจอนะ คนอื่นจะทำได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ อาจจะแล้วแต่คน แต่ว่าอันนี้สำหรับ ID ผมนะ มันประมาณนี้ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะ กด ไลค์ กดติดตาม ช่องไว้หน่อยนะครับ ผมจะได้มีอะไรอัปเดตเราจะได้เห็นกันก่อนเนาะ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำกันต่อให้ดูเรื่อยๆเนาะ โอเค เท่านี้ก็เท่านี้ครับ บ๊ายบาย